สิบ อันดับสายพันธุ์น้องหมาที่ฉลาดที่สุดในโลก น้องหมาสุดน่ารักของเรา รู้ไหมครับว่าเคยมีการจัดลำดับความฉลาดที่สุด หรือสุนัขที่มี ไอ คิว สูงไว้ด้วยนะครับ โดยวันนี้เราจะขอยกมา สิบ อันดับแรกของน้องหมาที่ฉลาดที่สุดในโลกกัน โดยผู้ที่ทำการจัดอันดับนี้ก็คือ สแตนลีย์ คอลเลน เขาเป็นศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยา และนักวิจัยด้านประสาทวิทยา ที่ได้ตีพิมพ์หนังสือ The Intelligence of Dog ที่จัดอันดับสุนัขสายพันธุ์ต่างๆตามความฉลาดของพวกมัน โดยเขาได้กล่าวไว้ว่า สุนัขก็เช่นเดียวกันกับเด็กทุกคน แต่ละตัวมีเอกลักษณ์เฉพาะ ระดับของสติปัญญาก็มีปัจจัยมากมาย เช่นสายพันธุ์ ยีน การเลี้ยงดู การฝึกฝน สภาพแวดล้อมต่างๆ โดยปัจจัยที่เขานำมาทดสอบหลักๆ จะเป็นความฉลาดในการทำงาน และการเชื่อฟัง การเรียนรู้และการเข้าใจคำสั่งใหม่ๆ โดยหนึ่งเลยก็คือ Border Collie มีความตื่นตัว คล่องแคล่ว เป็นนักกีฬา สอง พุดเดิ้ล ช่างประจบและเรียนรู้ได้เร็ว สาม เยอรมันเชพเพิร์ด จงรักภักดีและกล้าหาญ สี่ โกลเด้นรีทรีฟเวอร์ ใจดี เป็นมิตร อารมณ์ดี ห้า เชตแลนด์ชีพด็อก อ่อนโยน รับผิดชอบ และสามารถต้อนแกะได้ หก ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์ ใจดี อ่อนโยน รักเด็ก เจ็ด ปาปิยอง ขี้เล่นและแสนรู้ แปด โดเบอร์แมน ห่วงเจ้าของและจงรักภักดี เก้า ร็อตไวเลอร์ กล้าหาญ ฉลาดและซื่อสัตย์ และ สิบ ออสเตรเลียนแคทเทิลด็อก ฉลาดและมีความอดทน ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สนุกด้วยนะครับ หากชื่นชอบในคลิปของเรา อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ